เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพุธที่ สอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน ไม่ค่อยมีปัญหาเดือดร้อนเรื่องการเงิน เพราะรายได้ยังเข้ากระเป๋าคุณอยู่ปกติ เรื่องของการงาน สิ่งที่คุณรับผิดชอบกำลังจะประสบความสำเร็จในไม่ช้า แถมผลงานของคุณออกมาดีเกินคาดอีกด้วย เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ควรระวังจิตใจหวั่นไหวไม่มั่นคง เพราะช่วงนี้เจอสิ่งยั่วยุเยอะ คนโสดอาจจะมีโอกาสสมหวัง เพราะดวงมีเกณฑ์พบรักกับคนต่างชาติต่างภาษา สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์สมหวังเรื่องรายได้ หากหวังเรื่องเงินก้อนจะได้ในไม่ช้า เรื่องของการงาน การงานมีเกณฑ์หนักใจ เพราะต้องทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงานบางคนที่มีทัศนคติไม่ตรงกับคุณ เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ยิ่งเจออุปสรรคก็ยิ่งรักกัน เพราะอุปสรรคจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณและคนรักเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น ส่วนคนโสดจะมีโอกาสครองโสดต่อไปอีกไม่นาน เพราะดวงกำลังจะพบรักใหม่ในไม่ช้า สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน ช่วงนี้มีแต่รายได้จากช่องทางปกติ ส่วนผลประโยชน์จากการลงทุนยังต้องรอต่อไปอีกสักพัก เรื่องของการงานมีเกณฑ์ที่จะต้องเหน็ดเหนื่อยกับการงานที่คุณต้องรับผิดชอบ แต่ก็คุ้มค่าเมื่อเทียบกับผลตอบแทนที่ได้มา เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ช่วงนี้จะมีคนอื่นเข้ามาวุ่นวายกับความรักของคุณ ถ้าคุณและคนรักมั่นคงต่อไปก็คงไม่มีปัญหาอะไร ส่วนคนโสดแม้ว่าจะพบคนดี แต่ก็ไม่ใช่คนที่คุณถูกใจในช่วงนี้ สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์ได้ลาภจากการทำงานใหม่หรือธุรกิจเสริม เรื่องของการงาน ช่วงนี้ดวงดี หากจะติดต่องานเสนองานหรือหาลูกค้าจะสำเร็จมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ปัญหาที่ผ่านมาก็ทำให้คุณและคนรักเข้าใจกันมากขึ้น ส่วนคนโสดจะมีโอกาสได้พบรักกับคนที่โปรไฟล์ดีมากในช่วงนี้ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน แม้ว่าจะมีเรื่องให้ใช้จ่ายเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับคุณ เรื่องของการงาน ไม่ว่าวันนี้คุณจะเจอปัญหาหนักแค่ไหน คุณก็สามารถจัดการได้หมด เพราะคุณเป็นคนที่มีความสามารถ เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ มีปัญหาที่อยู่ลึกๆในใจ กำลังรอการตัดสินใจหรือแก้ไขอยู่ ส่วนคนโสด หากรักใครต้องใจเย็นๆ จะต้องใช้เวลาพิสูจน์ว่าเขาจริงใจกับเราหรือเปล่า สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ เรื่องของการเงิน การเงินกำลังจะมีรายได้ใหม่ๆเข้ามาในไม่ช้า แต่เรื่องที่น่าเป็นห่วงก็คือเรื่องการใช้จ่ายมากกว่า เรื่องของการงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในงานที่คุณรับผิดชอบ อีกไม่นานเกินรอแน่นอน เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่จะลึกซึ้งมาก ยิ่งนานวันก็ยิ่งรักกันมากขึ้น ส่วนคนโสดจะมีโอกาสได้พบคนดี โปรไฟล์ดี แถมยังมีอนาคตไกลด้วย สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ เรื่องของการเงิน ช่วงนี้การเงินของคุณยังราบรื่นดี แม้ว่าจะมีเรื่องให้ใช้จ่ายบ่อยก็ตาม เรื่องของการงาน ขอให้คุณสะสางงานที่ค้างให้ดี เพราะช่วงนี้คุณจะต้องทำงานหนักทั้งงานราษฎร์และงานหลวง ไม่เว้นแต่ละวัน เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ มีเหตุให้เข้าใจผิดกันเล็กน้อย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องกังวล เพราะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ ส่วนคนโสดยังต้องครองโสดต่อไปอีกสักพัก ดวงวันนี้ ดวงรายวัน คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตาม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ